จักรยานยนต์ล้มริมทางกระบะอ้างจวนตัวพยายามหักหลบแต่ไม่ทันพุ่งชนซ้ำเต็มแรงลากร่างหญิงติดใต้ท้องรถหนุ่มพลเมืองดีจะลงไปช่วยถูกเฉี่ยวบาดเจ็บวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาศูนย์วิทยุกู้ภัยพนมรับแจ้งอุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ล้มริมทางก่อนหน้าเสียชีวิตหนึ่งรายคนไปช่วยบาดเจ็บหนึ่งรายบนถนนหลวงหน้าเทศบาลตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยพนมจุดหัวสำโรง แปลงยาว ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิง หนึ่งรายติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะยี่ห้ออีซูซูดีแม็กทะเบียน ห้ากไก่รอเรือ เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ส่วนผู้ชายนำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลแปลงยาว บาดเจ็บสาหัสล่าสุดส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทราแล้ว จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่าตนเองกับสามีเพิ่งเลิกงานมาขับรถจักรยานยนต์ออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ ระหว่างทางจะกลับบ้านสามีตนเห็นมีอุบัติเหตุผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์ล้มริมทางฝั่งตรงข้าม จึงจอดรถแล้วเดินข้ามเพื่อจะไปช่วย จู่ไม้ยมกมีรถกระบะยี่ห้ออีซูซุคันดังกล่าววิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน รถกระบะได้ลากผู้หญิงติดไปใต้ท้องรถยนต์ส่วนสามีตนโดนเฉี่ยวด้านคนขับรถกระบะคันก่อเหตุให้การกับตำรวจสภ.แปลงยาวพูดจากวนลักษณะมีอาการคล้ายคนดื่มสุราบอกว่าตนเองขับรถมาทางตรงกำลังจะกลับบ้านจุดเกิดเหตุเป็นจุดอับมืดมากจวนตัวพยายามจะหักหลบแต่ไม่ทันจึงชนเข้าอย่างจังส่วนหญิงติดใต้ท้องรถชื่อนางสาวศศิธรขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบหก ปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุพันตำรวจตรีเจตนาปินอนงร้อยเวรสามสิบตำรวจสภ.แปลงยาวจะประสานติดต่อญาติเพราะผู้เสียชีวิตเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอแปลงยาวส่วนร่างให้อาสาสมัครกู้ภัยพนมนำไปที่โรงพยาบาลแปลงยาวเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนพร้อมเชิญคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุไปสอบสวนโดยละเอียดต่อที่สภ.แปลงยาวตามขั้นกฎหมายต่อไป